เพื่อนรักจะรักกันและกัน เพื่อนรักจะเอาใจใส่กันและกัน เพื่อนรักจะคอยระวังให้กันและกัน เพื่อนรักจะไม่ไปไหนโดยที่ไม่มีกันและกัน เพื่อนรักไม่ควรที่จะโกหกกันและกัน เพื่อนรักไม่ควรจะทะเลาะกันเอง เพื่อนรักไม่ควรที่จะอิจฉาริษยากันเอง เพื่อนรักจะต้องรักกันเอง มันดำมืด มันดำมืดเพราะว่าฉันไม่อยากจะลืมตา มันหนาวเหน็บ ฉันรู้สึกถึงอะไรบางอย่างอยู่ตรงหน้าฉัน และฉันไม่อยากจะลืมตา ฉันไม่อยากจะลืมตา และหัวของฉันมันก็เจ็บไปหมด มันรู้สึกเหมือนจะแยกออกเป็นสองส่วน ฉันคิดว่าตัวเองขอตายซะ ยังจะดีกว่ามารู้ว่าอะไรอยู่ตรงหน้า แต่ฉันยังไม่ขอตายวันนี้ ฉันรู้สึกได้ว่ามันยังอยู่ มันอาจจะเป็นสัตว์ป่า โดยเฉพาะข้างนอกนี่ ท่ามกลางที่ไหนก็ไม่รู้ รอคอยที่จะฆ่าฉัน แต่เจ้าสัตว์ป่านั่น มันจะรอนานขนาดนั้นจริงๆเหรอ ฉันล่ะ เกลียดงานนี้จริงๆเลย แต่กลายเป็นว่าการมีเพื่อนทำงานอยู่ด้วยเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้งานมันน่าเจ็บปวดน้อยลงหรอกนะ นี่นายคิดจะแกล้งตายไปอีกนานแค่ไหนแล้วน่ะ เขาดูคุ้นๆนะ เอาล่ะดูเหมือนว่าเกมนี้มันจะไม่มีตัวเปิด เพราะฉะนั้นถ้าไม่เปิดตอนนี้เราคงไม่ได้เปิดตอนไหน สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เรามาเล่นเกม Suffocation ซึ่งหมายถึงอาการหายใจไม่ออก หายใจติดขัด สำลัก เกมนี้ก็เป็นเรื่องราวของเพื่อนสองคนที่ดูเหมือนว่าเขาจะมาทำงานเกี่ยวกับการล่าอะไรอย่างนั้น แต่ว่างานแบบนี้นี่ต้องใส่สูทผูกเนคไทด้วยเหรอ ใบหน้าซีดๆนั่น น้ำเสียงเรียบเฉย ดูแล้วเป็น accent ของคนยุโรปเหนือ นั่นมัน อ๋อ นี่เราลืมไปได้ยังไงกันนะ ฟอสเตอร์เหรอ นามสกุลเหรอ เอ่อ ฮาวต้า มากิ ฮาวต้ามากิ นายพูดซะอย่างกับว่านั่นน่ะเป็นคำถามเลยนะ ฟอสเตอร์ ฮาวต้ามากิ อายุ ยี่สิบสาม เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหาปี สองพัน ถ้าไหนไม่บอกหรอก อยู่กับแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นชาวฟินแลนด์ที่คอตกา เขาดูเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจอะไรนัก เขาเป็นเพื่อนรักเพียงหนึ่งเดียวและเพียงคนเดียวของคุณ ยังไงก็ช่างเหอะ นายก็จำได้แล้วอะนะ นั่นก็หมายความว่านายไม่ได้สูญเสียความทรงจำอะไร และนี่ นายตื่นแล้วใช่ไหม ก็จากเท่าที่ฉันเห็นมันก็เป็นแบบนั้นแหละนะ ถ้านายยังคุยกับฉันอยู่หรือมองมาที่ฉัน ฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะมีเหตุผลอะไรให้ต้องกังวลแล้วนะ อะไรนะ แล้วนี่เราสลบไปนานแค่ไหน เกิดอะไรขึ้นน่ะ อืม นั่นไม่สำคัญหรอก ที่สำคัญก็คือฉันคอยดูแลนายในระหว่างที่นายสลบไป งั้นเหรอ เป็นคำถามที่โง่จังเลยนะ แน่นอนแหละก็ต้องเป็นฉันแหละที่เป็นคนทำ ก็ฉันเป็นเพื่อนรักของนายนี่ ฉันไม่มีทางทิ้งนายไปหรอก ไม่เหมือนกับคนอื่นๆ ที่คงจะทิ้งนายตายไปแล้ว บนโลกใบนี้น่ะ มันมีปีศาจอยู่จริงๆนะ <laughs> แต่มันก็ไม่เป็นไร นายรู้ไหม ปีศาจน่ะมันไปแล้ว ฉันจัดการแล้ว นายยิ้มแบบนั้น และนายก็พูดแบบนั้น monster ที่นายว่าเนี่ย ไม่ใช่ monster จริงๆใช่ไหม ปีศาจเหรอ ในที่แบบนี้เนี่ยนะ หรือนี่เขาแค่คิดไปเอง อืม ขอบใจนะ ฟอสเตอร์ อ๋อ แน่นอน นายรู้อะไรไหม ฉันจะคอยอยู่ตรงนี้เสมอนะ เข้าใจ ฉันจะไม่มีทางปล่อยให้นายเน่าตายไปแน่ ท่ามกลางป่าแบบนี้น่ะ เอ่อ อ้อ นายจะพิสูจน์เรื่องนั้น อืม ก็แค่อยากให้นายรู้สึกนึกขอบคุณเขาไว้นะ อืม ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ถ้าไม่ได้เพราะว่านายแล้วก็ฉันก็คงจะนอนตายอยู่ตรงนี้แน่ๆเลย หรือไม่ก็อาจจะเป็นอย่างอื่น ขอบใจนะ ฉันซาบซึ้งน้ำใจนายจริงๆ อ๋อ ช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันปวดหัวไปหมดเลย อยากกลับบ้านด้วย เดี๋ยวฉันจะพานายกลับบ้าน เดี๋ยว เฮ้เฮ้เดี๋ยวก่อน พวกนายสองคนจะไปไหนน่ะ อ๋อ พูดถึงปีศาจ หืม สงสัยจังว่าเขาจะไปไหน แต่ว่าทำไมเขา โอ้ให้ตาย ฟัตเตอร์ ใจเย็นน่ะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง อืม ได้ยินฉันใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ อืม ฉันสบายดี โอ้ขอบคุณพระเจ้าหน่อย อย่างน้อยนายก็พูดได้นะ นายดูท่าทางย่ำแย่มากเลยนะ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ อืม อะไร ทำไมนายจ้องฉันอย่างนั้นล่ะ คือ ปืนนะครับ ชุดนั่นและหน้านั่น มันเป็นสีย้อมหรือเลือดครับ อย่าบอกนะว่านายลืมแล้วนะว่าฉันเป็นใครอ่ะ ครับ accent แบบชาวแคนาดา และเสียงที่ไม่ได้เป็น monotone สีผิวแบบนี้คล้ำๆ ก็ไม่ได้ว่าลืมหรอกนะ ฮอล เฮนรี่ ฮอล แมคคอมิก อายุ ยี่สิบห้า เกิดวันที่ สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม่บอกหรอก ถึงแม้ว่าเขาคิดว่าเขาจะเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ตาม ฮอลไม่รู้อะไรไปนอกเหนือจากวิธีในการเอาตัวรอดและการป้องกันตัวเอง เขาคิดว่านี่น่ะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อ๋อ ก็ดีแล้วล่ะ แปลว่าก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรสินะ อ๋อ นายเจอใครบ้างไหม อืม ฉันน่ะเหรอ ฉัน หลงทางอะ หลงทางเหรอ นี่นายหลงทางเหรอ เฮ้ย มันไม่ใช่ความผิดฉันนะ ก็พวกเราอยู่ เอ่อ ท่ามกลางที่ไหนก็ไม่รู้อะ พวกเราอยู่ห่างจากตัวเมืองไปแค่ สามถึงห้า ไมล์เองนะ นี่นายจะได้ประโยชน์ไปถึงไหนกันล่ะเนี่ย พวกเขาน่ะมักจะเป็นแบบนี้ ทะเลาะกันเสมอเลย ผมก็ไม่รู้นะว่าเพราะผมอยู่ที่นี่หรือเปล่า หรือว่าเพราะอะไรกันแน่ ผมก็แค่อยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็อยากกลับบ้านด้วย อืม ทุกคน หืม ฮะ อ๋อ จริงสินะ ฉันต้องพานายกลับบ้านนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ ทำไมพวกนายไม่บอกผมล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ผมยังไม่อยากกลับบ้านหรอกนะ จนกว่าจะรู้ว่าทำไมผมถึงได้มีแต่ผ้าพันแผลเต็มไปหมด และทำไมผมถึงได้มาตื่นกลางป่าแบบนี้ และทำไมฮอถึงได้ชุ่มเลือดแบบนั้นล่ะ โอ้ให้ตาย เออ ก็ นายอยากจะรู้เหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันบอกนายได้นะว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไร ขอร้องล่ะ นี่น่ะ มันแปลกเกินไปแล้ว บอกไหม บอกเธอนะครับ ฮอพยายามจะฆ่านาย อะ อะไรนะ เขาเป็นบ้านะ แล้วเขาอยากจะเอาตัวนายไปจากฉัน นายพูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ย ฉันไม่ได้ ดูเขาสิ เขาตกใจแบบนั้น เพราะเขารู้แล้วว่าฉันต้อนเขาจนมุม นายน่ะโชคดีนะที่ฉันอยู่นี่ด้วย ฉันจะคอยปกป้องนายเสมอ จากพวกปีศาจ ปีศาจเหรอ ฉันไม่ใช่ปีศาจนะเว้ย เฮ้ย นายไม่เห็นจริงๆหรอว่าหมอนั่นน่ะโกหก ขี้ฮก ฉันน่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรทำร้ายนายเลยนะ ขอเวลาผมคิดก่อน แต่ผมก็เชื่อนายนะ เฮ้ย หุบปาก หมอนี่น่ะตัวอันตรายของจริงเลย มันมีปืนด้วยนะ แล้วลองดูเลือดนั่นสิ ที่อยู่บนเสื้อมันน่ะ นั่นน่ะ คือเลือดของนาย แต่ว่าถ้านั่นเป็นเลือดเราจริงๆ แล้วเราโดนยิงป่านนี้เราตายแล้วนะ ไม่ใช่เว้ย ฉันน่ะ อืม งั้น แล้วนั่นของใครล่ะ ไม่ คือ นายอยากรู้ใช่ไหมว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เพราะฉันจะบอกนาย บอกสิ มัน เพราะ มัน ฟอสเตอร์นั่นแหละ หมอนั่นน่ะ เอาตัวนายไปด้วยหลังจากที่พวกเราออกมาจากเมืองและฉัน นายต้องฟังฉันนะ ฉันสาบานได้เลย ฉันเห็นด้วยตาตัวเองคู่นี้เนี่ยแหละ ฉันก็ไม่รู้นะว่าทำไมหมอนั่นถึงได้ทำแบบนั้น แต่ฉันสาบานได้เลย นายทำดีที่สุดได้เท่านี้เองเหรอ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากช่วยเขานะ นายรู้ไหม นั่นน่ะคือสิ่งที่เพื่อนรักเขาทำกัน และฉันก็ไม่คิดที่จะแบ่งเพื่อนรัก ให้กับคนที่เป็นฆาตกรพยายามฆ่าหรอกนะ ฉันไม่ใช่ฆาตกรนะ และพวกเขาก็ยังไม่ตาย ฉันหมายถึง หมายความว่าไง ฟอสเตอร์ นี่นายทำอะไรลงไปน่ะ นายก็รู้นี่ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลย สิ่งที่ฉันกำลังทำก็คือ แฉความผิดของนายออกมา ฉันไม่ใช่คนร้ายนะ โถ่ย ฟอสเตอร์ นี่นายเป็นบ้าอะไรไปเนี่ย บอกมานะว่านายทำอะไรอ่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันก็แค่บอกพวกเขาไปว่านายทำอะไร เฮนรี่ อย่ามาเรียกฉันด้วยชื่อนั้นนะ นี่มันงี่เง่าไร้สาระละ เปล่าประโยชน์อะ สองคนนี้มันงี่เง่าเกินไป เอาไงดีล่ะครับเนี่ยเรา มาถึงขั้นนี้แล้ว มีแต่ก็ต้องไปต่อ โอ้ย ปวดหัว นี่พวก ผมอยากกลับบ้านน่ะ อ๋อ ไม่ต้องห่วงนะ ฉัน ฉันจะพานายกลับบ้านนะ งั้น ไม่ เดี๋ยวก่อน ตอนแรกไหนว่าจะพาผมกลับบ้านไง ฟอสเตอร์ นายอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วนายเชื่อใครล่ะ โอ้ ฟอสเตอร์ เลิกบ้าได้ละ นี่มันไม่ใช่เวลามาทำอะไรแบบนั้นนะ ฉันไม่ได้พูดกับนาย ก็ในเมื่อเจ้าตัวเขาอยากรู้ ฉันก็ต้องถามเขา อืม ผมไม่อยากจะตอบคำถามนั้นเลยอะ เพราะว่ามันอาจจะสร้างปัญหาทำให้ทะเลาะกันมากกว่าเดิม อ๋อ เอานะ นายจะเชื่อจริงๆเหรอ ว่าฉันมีเหตุผลอะไรให้ต้องทำร้ายนาย หรือ นายรู้จริงๆเหรอ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมจะเชื่อใครดี ฮอลเป็นคนทำ ฟอสเตอร์เป็นคนทำ เงียบ นิ่ง ไม่ตอบ ไม่เอา ตอบยังไงล่ะ คือ ไม่รู้เรื่องอะ คุยอะไรกันของพวกนาย เงียบ ว่าไง อืม เฮ้ย รู้อะไรปะ แล้วไม่ควรทำงี้เลยนะ และนายเองก็ควรไปพักได้แล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นายก็แค่ หัวนายก็แค่โดนกระแทกก่อนเท่านั้นเอง นายสะดุด หัวกระแทกพื้น และนั่นแหละ จนเรามาถึงยืนอยู่ตรงนี้ ไม่มีอะไรจริงๆ เนาะ ฟอสเตอร์ อ๋อ ยังไงก็ช่างเหอะ ก็แค่ กลับบ้านกัน เนาะ อืม นี่รู้สึกไม่ถูกต้องเลยแฮะ ทะเลาะกันงี่เง่าแบบนั้น แค่เพื่อให้จบลงแบบนี้เหรอ นี่เล่นตลกกันเหรอ โอเค Alternate Ending สอง ทั้งหมดที่ฉันต้องการก็แค่อยากได้อากาศหายใจ โอ๊ะ มีหน้าแบบนี้ให้ด้วย เราเชื่อว่าใครเป็นคนทำ อืม ขอโทษนะฟอสเตอร์ ถึงนายจะพยายามบอกขนาดนั้น ฮอล ฮอลน่ะ ไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นหรอก เออ ก็แง่สิ งั้นนายจะบอกว่าฉันทำเหรอ ผมแค่ไม่อยากเชื่อน่ะ ว่าฮอลจะมีเหตุผลอะไรให้มาทำร้ายผม นั่นไม่สมเป็นเขาเลย ฟอสเตอร์เองก็มักจะ เอ่อ ติดไปนิดนึง ไม่สิ เรียกว่าแทบจะสิงกันเลยมั้ง แต่ว่า นี่น่ะมันก็ไม่ make sense เลย เอาเลยไอ้งั่งบอกเขาไปเลยว่านายน่ะเป็นคนทำ ฉันเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ให้ตายสิ สิ่งที่นายทำก็คือน็อกเขาจนสลบไปนั่นแหละ ฉันอาจจะมีปืนก็จริงแต่ว่า ฉันอาจจะมีปืนก็จริงแต่นี่นะก็เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเองล้วนๆฉันไม่เคยใช้มันกับผู้บริสุทธิ์หรอกนะ เพราะงั้นไหนบอกฉันสิว่าทำไมฉันไม่ควรที่จะยิงปืนนี่ใส่นายเป็นการข่มขู่ เพราะว่าฉันไม่ได้ทำไง ฉันไม่เคยทำหรือคิดจะทำร้ายเพื่อนรักของฉัน อ๋อ เพื่อนรักเหรอ พอได้ละไอ้วิปริตนี่ นายทำร้ายพวกเขาและนายก็รู้ดี ผมชื่นชมในความพยายามของเขาจริงๆแต่ถ้าโฟสเตอร์เป็นคนทำแล้วก็ ผมรู้ดีว่าเขาคงไม่มีทางยอมรับหรอก ฉันจะไม่นั่งอยู่เฉยๆปล่อยให้กล่าวหาฉันในสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำแล้วนะ เอ่อ แล้วเขาก็จากไป หมอนั่นเป็นบ้าอะไรของมันเนี่ย ทำไมหมอนั่นถึงได้ยึดติดคลั่งอะไรในตัวนายนักนะ อืม ผมก็ไม่รู้อะ ไม่หรอก ผมรู้ดี อ๋อเดี๋ยวฉันจะพานายกลับบ้านนะ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับไอ้บ้านั่นนะเข้าใจ ถ้าเกิดว่าเขามากวนนายอีกแล้วก็ก็แค่โทรหาฉันเดี๋ยวฉันจัดการให้ ครับ ขอบคุณครับ เรียวเอ็นวงจรการตายมีอะไรแปลกๆนะ เอาจริงจบอย่างนี้จริงอ๋อ เอาล่ะคราวนี้ก็ฮอล เขา เขาตัวเปื้อนเลือดเลยนะ นั่น เลือดของผมเหรอฮอล ททำไม ทำไมอะไรฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เฮนรี่ เฮนรี่ นายจนมุมแล้ว ทำไมนายถึงได้ทำเรื่องโหดร้ายเลวร้ายแบบนั้นล่ะเฮนรี่ ทำไมนายถึงได้ทำเรื่องเลวร้ายแบบนั้นล่ะ เฮนรี่ เออ นี่นายไม่เชื่อฉันจริงๆอะ ก็ ฉันว่า นายก็ต้อนฉันจนมุมได้จริงๆอะนะ ก็ไม่เป็นไร ปีศาจน่ะ มันไม่กัดแล้วนะ เอาเติร์ด เอ็น สอง เลวร้าย สิ่งที่สูญเสีย โอ้ แปลว่าคนร้าย จริงๆก็คือฮอลงั้นเหรอ เพราะว่าเขาโดนต้อนจนมุม แล้วเขาก็ยิงโป้งเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม Suffocation อืม ตัวเกมนี้มันก็ยังไม่ เนื้อหามันดูไม่ค่อยมีอะไรมาก แบบมันเราว่ามันยังต่อได้อีกนะ จริงๆ ความยาวมันสั้นไปหน่อย แล้วเราอยากรู้ว่าทำไม เอ่อ ฟอสเตอร์ เพื่อนเราถึงได้ แบบ หมกมุ่นในตัวเราเกินไปขนาดนี้ เพราะว่าเป็นเพื่อนรักกันเหรอ ก็อาจจะเป็นไปได้ แบบเพื่อนรักที่ติดกันมากเกินไป มันก็มีแบบนี้อยู่ ส่วนตอนจบที่เราเลือกว่า ฟอสเตอร์เป็นคนทำ เขาก็คงจะน้อยใจแหละนะ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันทำไมไม่เชื่อ แต่ถ้าเราเลือกฮอลนี่เราตายเลยนะ แต่ว่านั่นแหละ ตอนจบที่เลือกว่าฟอสเตอร์เป็นคนทำมันดันกลายเป็นฉากจบจริงอะดิ น่าเศร้า เสียใจแทน ขอโทษฟอสเตอร์ มันก็เป็นความรู้สึกตามชื่อเกมนั่นแหละนะ Suffocation เป็นความรู้สึกอึดอัดจนแทบขาดใจตาย แต่บนหน้าเว็บเกมเนี่ยเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างพัฒนานะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเนื้อหาเพิ่มเติมมาอีกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเต็มแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าไปเผลอต้อนใครจนมุมนะ ไม่งั้นแล้วก็หนูที่จนตรอกมันมักจะหันหน้าเข้าใส่และกัดเราอย่างเงี้ย ตูมเลย ตายเลย